สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แล้วก็ลูกค้านะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเนาะ คลิปนี้ก็มาเจอกันค่ะกับกระบะดั้มเกษตรนะคะ เป็น กระบะมิเนียมทั้งลูกเลยเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งสเปคนะคะ ที่ขายดีมากๆเลย ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเป็นดั้มเกษตรนี่คือยกให้เป็นที่หนึ่งเลย ยอดขายแบบโอ้โหมาแรงมากๆสำหรับอู่หลานกำนันสุดของเราจัดให้ลูกค้าตามสั่งเลยค่ะ คันนี้ปลายทางก็เจอกันได้ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะ ก็ทะเบียนเล่มออกแล้วเรียบร้อยเนาะแต่พอดีลูกค้านะคะ ให้ขึ้นรถสไลด์ไปส่ง ถึงบ้านเนาะก็เดี๋ยวทางอู่จะเป็นคนจัดส่งให้ลูกค้าถึงบ้านนะคะสำหรับตัวทะเบียนเนาะว่าตอนนี้ก็ออกแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าส่งมาก็ จะเสียเวลาลูกค้านะคะนี่เราก็จดเป็น ป้ายสระบุรีให้ลูกค้าเลยนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณไปยัง ลูกค้านะคะพี่ยันมากๆเลยที่ให้ความเชื่อใจแล้วก็ไว้วางใจนะคะ ลูกค้าไม่ได้มาชมรถ ไม่ได้มาเลือกรถนะคะ ไม่ได้มาเลือกรถเองเนาะแต่ว่าทางอู่ของเราก็คือส่งหัวลากคัสซีให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ ส่งเป็นรูปเนาะในไลน์นะคะ ลูกค้าก็เลือกตามคันที่ลูกค้าสวยถูกใจชอบนะคะ ก็สั่งขึ้นสเปคนะคะ ประกอบตาม ที่ลูกค้าต้องการใช้งานก็เบ็ดเสร็จเรียบร้อยเป็นคันนี้นะคะ เป็นโฉมหน้า โดมิเนเตอร์นะคะ คันนี้เป็นฮีโน่นะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์ JO7E ค่ะ 5 สูบ 210 แรงม้าเทอร์โบ common rail ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นยอดนิยมอยู่แล้วนะคะสำหรับ JO7E เนาะ แถมคันนี้ก็แปลงโฉมหน้าเป็น โดมิเนเตอร์นะคะ ทั้งตัวไฟแล้วก็ตัวกันชน ก็สำหรับท่านใดที่ชอบนะคะ เป็นหน้าโดก็สามารถสั่งได้หรือจะเป็น วิกเตอร์นะคะ จะมีไฟเลี้ยวตรงแก้มความแตกต่างนะคะ นี่ถ้าเป็นหน้าโด ก็จะไม่มีไฟเลี้ยวนะคะ ตรงแก้มเนาะ ก็จะเป็นเรียบแบบนี้เลย แต่ถ้าเป็นวิกเตอร์ก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ ตรง มุมด้านล่างของตัวแก้ม ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ นี่คันนี้แต่งเต็มเลยภายในจัดเป็น VIP ทั้งคัน สวยๆเลยนะคะ ตามสั่งเนาะ ก็เน้นชุดแต่งโครเมียม ก็จะตัดกับสีตัวรถแล้วก็ พวกอะไหล่ ที่เราตกแต่งกระบะให้ลูกค้านะคะ สวยลงตัวมากๆเลย มาพร้อมสีเขียว เขียวมุกนะคะ ลูกค้ามันจะออกแบบ เหลือบๆหน่อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นมุกไดมอนด์นะคะ สวยมากๆเลย ยิ่งตอนเจอแสงหรือว่าเจอแดด นะคะ ก็จะประกายเม็ดมุกได้สวยมากๆเนาะช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ งานอาจจะล่าช้านิดนึงนะคะ ก็ขออภัยด้วยเนาะสำหรับหลายๆท่านนะคะ ที่สั่งจองรถไว้ เพราะว่าตอนนี้อู่ของเราก็เจอแต่งานช้างทั้งนั้นเลยนะคะ เจอแต่รถใหญ่ก็คือดั้มเกษตรทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้ยังมี อีกหลายคันนะคะ ที่จะออกเนาะไล่เลี่ยกันตามๆกันมานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกก็ ช่างอาจจะทำงานลำบากนิดนึงนะคะ ช่วงของ อาจจะไปติดตรงช่วงของงานสีนะคะ ลูกค้าถ้าฝนตกนี่คือช่างจะไม่ทำเลยนะคะ เราก็จะเน้นงานให้ดูแลรถของท่านนะคะ ให้แบบผลงานออกมาดีที่สุดนะคะ คุณภาพจัดเต็มร้อยแน่นอนเนาะ ตัวซุ้มล้อนะคะ นี่ก็ย้ำหมุด ตามลูกค้า ต้องการนะคะ แล้วก็จะมีบันไดข้างเก๋งเนาะตัวนี้จะเป็นตอนเดียวนะคะ แต่ว่าลูกค้าอยากได้ก็เราใส่ให้ได้นะคะ ปกติเราก็จะมี ตัวบันไดลิงให้นะคะ นี่ใช้งานจริงได้ นะคะ เวลาลูกค้าขึ้นแบบ ไปในกระบะเนาะหรือแบบเก็บของเก็บผ้าใบเนี่ยค่ะ ก็มีให้นะคะ สำหรับภายในนี่เลยค่ะ ก็จะเป็น VIP ตัวนี้จะเป็นสีแดง ได้เหลืองนะคะ ก็จะไล่โทนตัดกันกับ สีครีมนะคะ ลูกค้ามันจะทำให้แบบ ภายในรถของลูกค้าดูสว่างเนาะ แต่ถ้าแบบเราเล่นสี VIP สีเดียวแบบล้วนเลย มันจะไม่ตัดนะคะ ลูกค้ามันจะไม่สวยเนาะต้องเล่นสีผ้าประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะจะสวยมากๆเลย อันนี้ลูกค้าเลือกผ้านะคะ เลือกสีผ้าเอง เราก็จัดให้ตามสั่งไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยก็คือหุ้มหมดเลย ตัวนี้จะเป็น VIP แบบภายในทั้งคันก็คือ จัดเต็มเลยนะคะ นี่ให้ชมเนาะ นี่เลยค่ะ งานสวยๆตามสั่ง คันนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะของรุ่นแม่ค้าลืมบอกเนาะถ้าลูกค้าสังเกตเห็นตั้งแต่ ช่วงของหน้ารถนะคะ กระจกฝั่งคนขับก็จะอยู่ข้างประตู แล้วก็ภายในคอนโซลนี่คือจะเป็นสีดำ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะจะเป็นสีดำเนาะตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะคะ ถ้าตัวท็อปนี่คือภายในคอนโซลจะเป็นสีดำ งานก็ประมาณนี้เนาะอันนี้กลัวเปื้อนนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ลูกค้าไป ลูกค้าไม่ใช้ก็เอาออกได้นะคะ งานเดิม มาจากญี่ปุ่นเนาะเรากลัวเปื้อนตัว VIP ของ ลูกค้านะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรถสไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านเลย ส่วนตัวความยาวของตัวกระบะนะคะ อยู่ที่4.50 เมตรรวมท้ายค่ะ เสาสูงอยู่ที่1.80 เมตรนะคะ ความกว้างก็คันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ2 เมตร 20นะคะ ถ้าแม่ค้าจำไม่ผิดเนาะถ้าให้ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นติดแผ่นเลสลาย VIP นะคะ ด้านล่างขอบกระบะเนาะแล้วก็ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ปีกนกเนาะแล้วก็โลโก้ตาเพชรค่ะ สวยๆเลยเนี่ยค่ะ จัดให้นะคะ เสาเล่นลาย ตามที่ลูกค้าต้องการเน้นชมพูสีตัวรถแล้วก็สีน้ำเงินนะคะไล่โทนตัดดำ ให้ดูดุดันสวยงามนะคะ นิดนึงเนาะเบอร์โทรเนี่ยค่ะ ลูกค้าสามารถโทรได้ทั้ง2เบอร์เลยสนใจรุ่นไหนสเปคไหน หรือจะสอบถามรายละเอียดราคาตามสเปคที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ทั้ง2เบอร์ อยากจัดไฟแนนซ์ซื้อผ่านธกส.ทางอู่ของเรามีบริการให้ครบวงจรเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าแต่ละสเปคแต่ละคันเนาะราคากันเองนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัว ขอแค่โทรมาสอบถามกันก่อนได้เลย ยินดีมากๆเลยนะคะ อู่ของเราเปิดทุกวันลูกค้าก็สามารถแวะมาชมงานได้นะคะ เผื่อบางท่านเนาะอยากชมงานก่อนนะคะ ก็มาดูได้เลย ครบจบทุกขั้นตอนว่าจะเป็นงานย่นช่วงล้อ ขึ้นกระบะดำทำสีอู่ของเราดูแลเองทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูช่วงล่างค่ะ เนี่ยค่ะจัดให้สวยสดใสมองเห็นแม่ค้าเลย กรองดักน้ำใส่ให้ทุกคันนะคะ ตัวนี้ถังน้ำมันลูกค้าขอสีเหลือง ก็จัดให้ได้นะคะ เป็นถัง100 ลิตรค่ะ แล้วก็ดุมล้อเหลือง แล้วก็ตัวกระบอกดัมก็เป็นสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวจะให้ช่างยกดัมให้ดูช่วงล่างเนาะตัวนี้ก็จะเป็นกระทะมิเนียมนะคะ กระทะมิเนียมนี่คือ4ใบนะคะ ลูกค้าเฉพาะ ด้านหน้า2ด้านหลังก็คือ2นะคะ เฉพาะตัวด้านนอกนะคะ ตัวด้านในก็จะเป็นเหล็กนะคะนี่ก็จะเป็นยางเรเดียนนะคะดีสโตน 9.5 นะคะ ขอบ 17.5 ค่ะ นี่ตามนี้เลย หรือลูกค้าที่แบบ อยากได้ทรงสูงนะคะ แล้วก็เป็นยางใหญ่เผื่อเน้นแบกนะคะ ก็เป็นยาง265 หรือ 245 ก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ ก็สามารถสั่งได้ตามสเปคที่ท่านต้องการเลย แต่ว่าคันนี้ก็คือลูกค้า ไม่เน้นแบบเป็นยางใหญ่เนาะก็จะเป็นเรเดียนนะคะ ดีสโตน ก็ 9.5/17.5 จัดให้ตามสั่งเลยกระทะมิเนียมนะคะ สวยๆ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะคะ ดูด้านท้ายเนาะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบติดคัสซี4ดวง แล้วก็จะมีไฟทับทิมให้ นี่เลยค่ะ เวลาลูกค้าขับตอนกลางคืนเนาะก็จะ สะท้อนแสงนะคะ สวยมากๆเลย ตัวนี้กันฝุ่น2แผ่นตามล้อนะคะ ส่วนมากค่ะลูกค้าถ้าเป็นดั้มเกษตรนี่คือจะติด2แผ่น ตามล้อนะคะ ได้ประมาณนี้เนาะถ้าเป็นเต็มแผ่นนี่คือ จะติดยากมากนะคะ เพราะว่าส่วนมากนี่คือท้ายจะเป็นท้ายแบบประมาณนี้นะคะ ท้ายจะไม่เหมือนท้ายรถดั้มนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ แต่ทรงนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ มีเสน่ห์มากๆ พร้อมชื่ออู่นะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีไฟ2ป้ายให้เรียบร้อย ติดแผ่นเลส VIP ให้เหมือนกันนะคะ ตัวด้านท้ายเนาะแล้วก็จะมีอะไหล่แต่ง ของ กระบะมิเนียมนะคะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นรูปฟาร์มนะคะ ฟาร์มวัว ฟาร์มโคนมของลูกค้านะคะณภัสสรฟาร์มนะคะ ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะ ก็เผื่อลูกค้าที่อยู่ใกล้เนาะอยากชมผลงานอู่ของเราก็สามารถนะคะ ไปชมได้เลยนะคะ ที่ณภัสสรฟาร์มนะคะ ดูงานเชื่อมได้นะคะ CO2 เนี่ยค่ะ จัดให้สวยๆเลย แข็งแกร่งทนทานแน่นอนนะคะ ลูกค้าเน้นน้ำหนักเบาสามารถแจ้งได้เลยนะคะทางอู่ของเราจัดให้ค่ะ ไล่เบาให้เลยตามที่ต้องการนะคะ ดูแลครบจบให้ตามสั่งแน่นอนค่ะ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะคะน้ำมันเครื่องของเหลวทุกอย่างถ่ายเปลี่ยนให้ท่อนะคะ เป็นแฝดเนาะแล้วก็ตัวนี้ไตรด่วนนะคะ ลูกค้า ก็เผื่อลูกค้าที่แบบ อยากจัดเต็มนะคะ ชุดแต่งไปเรียบร้อยเลย แจ้งได้นะคะ แล้วก็มีสปอตไลท์ถอยหลังไว้ใช้งาน นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้ราคาไม่แพงเลยนะคะ นี่ก็ช่าง remap ให้เรียบร้อยนะคะ สเต็ปพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ลูกค้าตีคอหอนได้ด้วยเนาะแล้วก็นี่เลยค่ะ กระบอกดั้ม6ตัน สีเหลืองนะคะ เข้าเซตกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดกระบอกถังน้ำมันนะคะ ดุมล้อจัดให้ตามสั่งค่ะ นี่ดูงานช่วงล่างได้เลยนะคะ เน้นให้สวยงามโดนใจนะคะ สวยสะอาดกริบแน่นอนก่อนออกทุกคันเนาะเราดูแลให้เลย ก็จะมีฟันปลาหน้านะคะ กันกระบะโยกสายเนาะแล้วก็จะมีตัวล็อกเวลาลูกค้า ใช้งานจริงก็คือครบจบด้านการเกษตรนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็เครื่องยนต์นะคะ JO7E 5 สูบ 210 แรงม้า ก็รุ่นยอดนิยมนั่นเองนะคะ ลูกค้าดูแลครบจบแบบนี้ราคาไม่แพงนะคะ อย่างคันนี้เบ็ดเสร็จ เรียบร้อยเลยนะคะ ก็อยู่ที่840,000นะคะ เรียบร้อยพร้อมส่งถึงหน้าบ้านลูกค้านะคะ เพราะว่าเหมือนที่แม่ค้าบอกเนาะคลิปก่อนนะคะ แม่ค้าแจ้งกับลูกค้าอยู่แล้วเนาะว่าถ้าเป็นกระบะมิเนียมราคาก็จะแพงกว่ากระบะเหล็กนะคะ ลูกค้า เพราะว่าอะไรพวกมิเนียมนี่คือราคาค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็พวก องค์ประกอบเขาก็จะเยอะกว่า ของงานเหล็กนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่ชอบมิเนียม ถามว่าราคานี้แพง เกินไหมบอกเลยนะคะ ว่าไม่เลยค่ะ ลูกค้าก็ดูตามสเปคของคันนี้ได้นะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นโฉมหน้าโดมิเนเตอร์นะคะ แค่ตัวกันชนแล้วก็ชุดไฟนี่คือบอกเลยนะคะ ว่าราคานี่โอ้โห แพงนะคะ ลูกค้าแล้วก็ ภายใน VIP ด้วยนะคะ ทั้งคันเนาะแล้วก็ชุดแต่งนี่เลยค่ะ ตามนี้ถือว่าไม่แพงนะคะ จับต้องได้เลย ด้านหน้านี่คือลูกค้าเลือกเป็นสไปเดอร์แมน เราก็จัดให้ตามลูกค้าต้องการนะคะ สวยๆเนาะกระทะก็คือเป็นมิเนียมด้วยเนาะก็จะดีกว่างานชุบนะคะ มันจะไม่ลอกนะคะ ลูกค้านี่ดูได้เลย แล้วก็มีลู่ลมให้นะคะณภัสสรฟาร์มเผื่อลูกค้าที่ไม่ชอบลู่ลมอยากได้เป็นราวไฟก็จัดได้นะคะ สั่งได้เลยราวตุ๊กตาหน้า3ตัวเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ถ้าเป็นตัวท็อป ขากระจกก็จะอยู่ข้างประตูแบบนี้เลยนะคะ นี่คือตัวท็อปเลยนะคะสำหรับ JO7E ภายในคอนโซลสีดำนะคะ สังเกตง่ายๆเลย นี่เลยนะคะ ดูงานได้สวยมากๆค่ะลูกค้าบอกได้คำเดียวค่ะว่าราคานี้ไม่แพงไม่แพงแน่นอนนะคะ แผ่นซับเราเปลี่ยนให้ใหม่6 มิลย้ำหมุดยึดให้นะคะ ดูงานช่วงล่างยังเงาแบบใสกิ้งเลยนะคะเหล็กคำดำมีให้ทุกอย่างก็คือลูกค้าออกไปคือพร้อมใช้งานได้เลย แล้วก็รางรถไฟค้ำท้ายนะคะ เห็นไหมคะเราก็มีให้เนาะครบจบเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจสเปคนี้แบบคันนี้โทรมาได้ตามเบอร์โทรที่แม่ค้าแจ้งไปนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังอู่หลานกำนันสุดนะคะ จัดให้เต็มร้อยทุกคันแน่นอน งานสวยๆคุณภาพแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าโอ้โห ได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกหลายคันนะคะ หลายสเปคมากๆเลยทั้ง8ล้อก็ รอติดตามกันได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ